ใช้แบบด่วนๆเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นเลือก2ซองคู่หูนี้ได้เลยค่ะ ใช้ได้หมดตั้งแต่หัวยันเท้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับสุดาพาเปย์นะคะ เจอหน้าสุดาแบบนี้ก็แปลว่าเรามีไอเทมดีๆเด็ดๆมาฝากอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ถึงคิวของการรีวิวครีมซองค่ะบอกเลยว่าตอนนี้2ตัวนี้กลายเป็นลูกรักไปแล้วค่ะ ตัวนี้ก็คือมีติดกระเป๋าเลย นี่เลยค่ะ Clearnose Aloe Vera Soothing Brightening Gel นะคะ Clearnose Acne Care Solution Serum ค่ะเป็นที่น่าจับตามองนะคะ เพราะว่า Clearnose นะคะ เขาเพิ่งทำอโลเวราเจลแบบนี้มานะคะ แทบจะเป็นการพลิกวงการของอโลเวราเจลค่ะ เพราะเขาไม่ใส่น้ำหอมเลย ไม่มีแอลกอฮอล์และก็มีเปอร์เซ็นต์ของอโลเวรามากถึง 99.7% ถือว่าสูงมากนะคะ ทาแล้วแทบจะไม่มีความเหนียวเนอะหนะเลยค่ะสำหรับส่วนผสมของตัว Clearnose Aloe Vera Gel นะคะ ก็จะมีหลักๆเลยนะคะ ก็คือว่าว่านหางจระเข้ไนอาซินาไมด์ซิก้า คาเลนดูล่า และสมุนไพร tea tree ค่ะ ทาแล้วไม่เหนียวเนอะหนะซึมลงผิวไวมาก เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเจลของเขาก่อนนะคะ ว่าเขาจะชุ่มชื่นอย่างที่พูดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะ test ที่หลังมือนะคะ นี่ ตัวนี้เขาจะไม่ใส่น้ำหอมเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ หลังจากที่แบบว่าได้สัมผัสลงไปก็คือมันจะให้ความแบบชุ่มชื่นเลยนะคะ ซึมลงผิวแล้วเร็วมาก เหมาะสำหรับหน้าร้อนนะคะ ใครไปทะเลหรือไปตากแดดเยอะๆ แล้วกลับมาผิวมันจะเบิร์นนะคะ ก็ตัวนี้นะคะอโลเวราเจลช่วยได้ เป็นสารพัดเจลนะคะใช้ได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นบำรุงผิวหน้า เติมความชุ่มชื่น เติมน้ำให้ผิว ลดรอยสิว ลดเลือนริ้วรอย ทาก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะ ทาหลังออกแดดก็ได้ ทำให้ผิวดูฉ่ำนะคะ หรือจะทำเป็นมาร์กหน้าพอกหน้า หลังโกนขนก็ใช้ตรงนี้ได้ หรือว่าจะบำรุงนิ้ว บำรุงเล็บ บำรุงมือ ข้อศอกหัวเข่า ส้นเท้าตาตุ่ม บำรุงผิวกายก็คือใช้ได้หมดตั้งแต่หัวยันเท้าเลยค่ะ แล้วไม่ใช่คิดเองเออเองนะคะ เพราะว่าหลังซองเขามีบอกไว้หมดเลยค่ะว่าทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้มีมากถึง 14 อย่างเลยนะคะ เพราะว่าผ่านอย.และสรรพคุณของเขานะคะ ก็สามารถทำตามแบบที่เขียนหลังซองไว้ได้หมดเลยค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่อยากจะบอกว่าพอใช้คู่กันกับตัวอโลเวราเจลนะคะ ก็คือคู่กับเซรั่มบูสต์ผิว เขายังมีสารสกัดอย่างซากุระญี่ปุ่น มีส่วนผสมของวิตามินอ e และคอลลาเจนค่ะ ส่วนเนื้อครีมของตัวเซรั่มบูสต์ผิวนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อครีมมีความเข้มข้น แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมเหมือนเดิมค่ะ ก็คือใช้สำหรับหน้าร้อนได้สบายๆมากเลย ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็จะไม่ทำให้ผิวนะคะ มีความมันใช้คู่กันก็คือยิ่งทำให้ผิวนะคะ สวยใสไร้สิวขึ้นไปอีกเลยค่ะ 2 ตัวนี้หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ค่ะ ในราคาซองละ 49 บาท Clearnose Aloe Vera Gel นะคะ ปริมาณอยู่ที่ 50 ml คุ้มมาก เซรั่มบูสต์ผิวก็ 49 เหมือนกันค่ะ ในปริมาณ 8 กรัม ใครที่นึกไม่ออกนะคะ หรือว่าลืมสกินแคร์ไว้ที่บ้านนะคะ ใช้แบบด่วนๆเข้า 7-Eleven เลือก 2 ซองคู่หูนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบการ
นะคะ
review เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามช่องสุดาพาเป Channel ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ